กัน ความ
สูง อ่าอ่า อ่า อ่า อ่าอ่า ล่ะ น้ำตกบ้างห้วยศาลาห้วยอะไรบ้างเป็นห้วยเป็นบึงใหญ่อะไรเงี้ยน่ะ บ่อนไหนที่หลวงปู่เคยไปยังไง เออเออ แต่มา <laughs> อะไร เออก็ฝันไม่คอยกันอ่ะ
2 3หรือเปล่า
พันไป หลวงปู่ไม่ใช่แต่ว่า ไปพิจารณาเนี่ย
ไอเราก็ตกเลขซะด้วยก็บอกเอาเครื่องคิดเลขไปด้วย มีการเซลผมเลยนะ
อืม
ทีนี้ผมก็นั่งคิดเอ๊ะไก่ก็ตัวที่8
แล้วจะชี้หน้าชี้มืออะไรโบ๊ะเบ้ไปนั่นอีกอะ
เขาคุยมือคงชี้คุยไปงั้นแหละ ก็เลยมือยืน อันนี้เราจะไปที่ไหนไม่รู้นะฮะเขาพาไป แต่เห็นป้ายบอกว่าช่องห้วยพริก ในป่านี่ป่า นี่ไง ไปตามป่าครับนี่เป็นการบวช เข้าวันที่3นะฮะ
ดู
ธุดงค์ที่
ป่าเขาลำนาไพร
ธุดงค์เข้าป่าเขาลำเนาไพรเทือกเขา พนมดงรักหรือพวกเทือกเขาพนมดงเรก นะเทือกเขาไม้คาน นี่ก็ คนนำทางก็พาไปไอเราก็ไม่รู้หรอกไปตรงไหนแล้วครับ ไปเรื่อยครับ ดูอาการแล้วคันหน้าเริ่มสับสนในหนทางไม่รู้แต่เลี้ยวไปแยกไหน คอยดูว่า ตอนนี้ก็แยกอันนี้เป็นสี่แยกอยู่ในป่า เป็นเส้นทางที่ทหารทำ
โอ้โหดูตรง
โอ้
ใหญ่ข้างหน้า
เป็นนี่เป็นยอดเขาด้วยนี่
ยอดเขาเลย
เราธุดงค์ด้วยรถ แล้วจะมีการเดินด้วยมั้งเห็นว่าเดินขึ้นเขาตรงไหน เป็นบึงหรือทุ่งโล่งมั้ง เป็นบึงมั้ง โอ้ เป็นบึงอยู่บนยอดเขา
อ้าวไอ้ที่เรา ผมหรือเปล่า
ไม่ใช่ คนละที่เลย
เออ
คนละที่เลย
เห
ห่างกันเลยแหละ
มือนตรงกันข้ามนะที่เรามอง
เขาคนละลูกเลย
มันตรงกันข้ามมัน โอ้ งานไม่บรรลุเลยจะทะลุใหญ่เลยนะ
7 วันนี้ต้องบรรลุสักขั้นหรอวะ
เอาแค่3ขั้นพอเนี่ยถึง6ขั้นเลย
เอาแค่ขั้นเดียวก็คง
โอ้ ตามตรงไป
อาจารย์อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
เปียงบางเปื้อน
ถ้าบอกไปก็ อ้าวพี่เล่าได้เลยภาพสดเอาเล่าเลย
เปียงบางเปื้อน
ตะเปียงตะเปียงอะไรนะ
ตระเปียงบางเปื้อนบาง สมัยประดับมือบาง แบบว่า นี่นะแบบเกิดมือบางตรงนี้ก็เปื้อนเปื้อนไว้บัดนะ
อ๋อ
บางบ้านกับบางเปื้อน
นี่ต้นตะเคียนนึง
นี่เวีย
เหรอ
ตะเคียนหินนี่
ไม่ใช่ตะเคียนหินต้นมันปลา
มันปลาเลย
ครับ
นี่ก็
ลายลวดลายเหมือนตะเคียนนี่แหละ
นะ
ลวดลายเลยเนี่ย
ในตำนานหลวงปู่สวงบังเปื้อน
บังเปืนคือ
บัง
บังเป็นการบดบัง
บทบัง
บังพันคน
เป็นพันคน
หายอยู่ในนี้
หายในนี้ ใครมาก็คือหายบังเปื้อน
อ๋อ อ๋อเป็นอยู่บนยอดเขา
ก็เขาพนมดงเร
นี่เทือกเขาพนมดงเร็ก
น้องนี่คือ
หรือเทือกเขาพนมดงรัก
ตะเวนเอา
ครับตะเวงเก่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์
ได้
ตะเวง
ครับ
ตะเวงคือ
ตะเวงเก่าก่อนจะถึงบ้านจรัส
ตะเวงเก่าที่คืออะไรเป็นหมู่บ้านเลย
หมู่บ้านแต่ก่อน
อ๋อแต่ก่อนเคยเป็นหมู่บ้าน
หมู่บ้าน
แถวนี้มีสองคนหนึ่งนะนี่
เลย
ครับ
เขาก็ดึง
ครับเขายื่นกันโอ้ตลุด
อ้าว นี่
เรื่องของเขาไปนะพวกเราไม่รู้หรอก
พี่ใหญ่ รัตนานิมนต์หลวงปู่ลง
ครับวันนี้ไหน
นี่
โอ้ลูกเอา
ไอ้ผมไปกราบลาหลวงปู่เมื่อกี้พอกราบเสร็จมาเงยมาเอาหลวงปู่หาย ยกขึ้นรถมาเมื่อไหร่
นิมนต์หลวงปู่นั่งบนพระไตรพี่ใหญ่เป็นคนนิมนต์
ไอ้เราก็ไม่รู้เขายกหลวงปู่มาไปถึงก็ก้มกราบเลย พอเงยหน้า
บางเปื้อนเขาบางเปื้อน
ปู่เอ้ยลูกเอานิมนต์นิมนต์
ขึ้นมากราบเสร็จเงยหน้าหลวงปู่หาย
นี่
อ๋อตะเปียงบางเปื้อน
เป็นบางเปื้อนอยู่ในเทือกเขา
หนอ งน้ำ บางพันคน นะถ้าแปลออกมาก็คือบางพัน
นี่แหละ
บางเปื้อน บางคือบาง
ถ้าออกไปนู้น
พันเปื้อนก็คือพัน
เปื้อนบางเปื้อนบางเปื้อน
บางเปื้อน หนองน้ำนี้เขตในเขตหนองน้ำใช่ไหม
มีหมดแล้ว
ที่บางเปื้อน คนเข้ามาในนี้พันคน มองไม่เห็นใครสักคน
โอ้สมัยเมื่อ
หายหมด
แต่ก่อน
สมัยโบราณป่ะ
ครับ
โบราณแบบว่าแบบรบอะไรก็มาพักตรงนี้เป็นพันอ่ะบางเพื่อน
เพื่อนคือมาใครหาไม่เจอ
อ๋อ ไอพันคนนี้มาจากไหน
ไม่รู้แต่ได้ยิน
คือการเดินทัพ
อ๋อ
ทั้งหลายมาทั้งจุดนี้ใครก็หาไม่เจอคือมันหายคนหมด
อ๋อ
ที่มาของบางเปื่อน
เอาแล้วครับเริ่มแล้ว จุดที่ผมฝันเห็นคลองทัพ
นี่แหละกองทัพ
ของโบราณในตรงนี้ละมั้งนี่
ไหวเลย พี่เต้งมีน้ำขวดบ้างไหมในรถพี่
ก็ ข้างหลังนี่
เอามาขวดหนึ่งเดี๋ยวเต็งยกไหว
นี่ครับ รูปปั้นหลวงปู่
โอ้ยลูกเอาเอ้ยฉัน ตึ๊กตึ๊กตึ๊กเอ็มร้อยแล้วปู่เอ้ยลูกเอาเอ้ยนี่โอ้ยเดี๋ยว